ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนคลิปนี้ทุกคนจะทำการพูดถึงการคาดการณ์แพ็คของ Player of the Week อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ก็คือเป็นรูปแบบของ UCL หรือว่า UEFA Champions League นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสื่อต่างประเทศนะครับ ให้ข้อมูลใครมากันบ้างทุกคนหรือว่าคาดการณ์ใครกันบ้างนะครับ ก็มาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมนะครับ ก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือเป็นการคาดการณ์นักเตะแพ็คใหม่ของ Player of the Week การ์ดสีม่วงหรือว่า UEFA Champions League นะครับ ก็รอบที่แล้วมีการคาดการณ์การ์ดสีเขียวไปแล้วนะครับ ก็มาดูการ์ดสีม่วงกันบ้างเลยกันนะครับ อันนี้คือหน้าตาคร่าวๆของสื่อต่างประเทศนะครับที่ให้ข้อมูลหรือว่าให้การคาดการณ์มานะครับ ก็นำทัพโดยเควินเดอร์บอยนะครับผมสำหรับภาพหน้าปกนะครับ ก็มีมาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยเควินเดอร์บอยจากแมนซิตี้ครับทุกคน เปดี้นะครับ บาเรล่าคนฟิลโฟเดน อิโมบิเล่นะครับ บราฮิมดิอาสทุกคน ฟราเบียนรุยนะครับ ลุกเดยอง แล้วก็มีผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดอย่างลูนินด้วยนะครับ ก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้จริงๆนะครับ ทุกคนเล็งใครกันบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ระหว่างนี้เรามาดูในสองค่าพลังเวตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับนักเตะที่น่าสนใจครับทุกคนเริ่มที่คนแรกนะครับก็คือเป็นผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดนะครับนั่นก็คือลูนินที่ตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 95 เลยนะครับ คนต่อมาคือลุคเดยองทุกคนพร้อมกับไอเทม booster นะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เลยนะครับ และต่อมาเป็นฟราเบียนสรุยครับทุกคนตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 ระบบสำหรับนักเตะจากเปเชนะครับ คนต่อมาเป็นบราฮิมดิอาสจากเรอัลมาดริดเช่นกันครับทุกคนตำแหน่งของกองกลางตัวรุกนะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 96 เช่นกันครับทุกคนและต่อมาก็คืออิโมบิเล่จากลาซิโอนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 97 เลยนะครับ และคนต่อมาเป็นฟิลโฟเดนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตำแหน่งของวิงแบ็กฝั่งขวาทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 98 เลยนะครับ และคนต่อมาเป็นบาเรล่าจากอินเตอร์มิลานทุกคนตำแหน่งของกองกลาง CMF นะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 99 เลยนะครับ และคนต่อมาเป็นเปรดี้ทุกคนมาพร้อมกับไอเทม booster นะครับตำแหน่งของปีกซ้ายจาก FC บาร์เซโลนานะครับค่าพลังสูงสุดรวม boost ทะลุ 100 เลยนะครับแล้วก็ ปิดท้ายโดยเนี่ยทุกคนเควินเดอร์บอยจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตำแหน่งของกองกลางตัวรุกเช่นกันนะทุกคนค่าพลังสูงสุดรวม boost อยู่ที่ 101 เลยนะครับ มาพร้อมกับไอเทม booster นะครับ ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับการคาดการณ์ของ Player of the Week UCL หรือว่า UEFA Champions League นะครับก็เหมือนเดิมทุกคน อยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับการแจกฟรีต่างๆ ทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.